สวัสดีครับวันนี้นะครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง AKANEEFIRE นะครับวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับ สองพันยี่สิบสาม มันก็อยู่ในช่วงสิ้นปีท้ายปีแล้วนะครับเห็นหลายๆช่องหลายๆคนเขาก็ชอบทำพวกแบบ Best of สองพันยี่สิบสาม อะไรอย่างนี้กันใช่ไหมครับเราก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่เราอยากลองทำดูเพราะว่าคอนเทนต์นี้เรายังไม่เคยทำเลยเนาะคลิปนี้นะครับก็เลยได้ฤกษ์งามยามดีนะครับก็เลยเดี๋ยวว่าจะลองทำดูนะครับเป็นปีแรกแล้วก็เป็นคลิปแรกนะครับ Best of สองพันยี่สิบสาม ในช่องของเรานะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองหมวดใหญ่ๆนะครับนั่นก็คือหมวดของ Beauty นะครับก็จะมีพวกสกินแคร์เมคอัพต่างๆนะครับแล้วก็หมวดของแฟชั่นนะครับที่เป็นพวกแบบเเสื้อผ้ารองเท้าอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า Best of ยี่สิบสาม ของช่องเรานะครับในปีนี้จะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มกันที่หมวดของ Beauty กันเลยครับมีแค่ไม่กี่อย่างนะครับที่เราให้เป็น Best of ยี่สิบสาม นะครับ Beauty มีแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มี ห้า อย่างเอง เดี๋ยวเริ่มต้นที่สกินแคร์เลยนะครับ อย่างแรกนะครับ นี่ตัวนี้ มาแรงแซงทางโค้ง ตัวนี้นะครับก็คือตัวโคเซ่ซิก้าครีมนะครับที่เราเพิ่งได้มาจากที่ญี่ปุ่น ซึ่งได้มาแบบใช้มาไม่ถึงเดือนอะแต่ว่าเราให้เป็น Best of ยี่สิบสาม เลยนะครับ เพราะว่ามันเห็นผลมากๆสำหรับเราใช้แค่ประมาณ สิบ วันอะเห็นผลแล้วอะตอบโจทย์มากๆ แล้วก็แบบให้เป็นลูกรักเลยนะครับตอนนี้ตัวนี้ใช้ไปแล้วประมาณแบบเหลือแค่นี้แล้วอะ เออใช้เช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะครับหน้าแล้วก็คอผิวเราดูดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดมากๆนะครับช่วงที่แบบที่เราเคยบอกเพื่อนๆไปใช่ไหมครับว่าเรามีสิวฮอร์โมนอ่ะมันขึ้นแบบพุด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 ขึ้นมากๆนะครับก่อนไปญี่ปุ่นแล้วเราก็เลยลองใช้นะครับดีมากจนต้องตุนกลับมาเออนั่นแหละแล้วก็ให้เป็น Best of ยี่สิบสามในปีนี้นะครับตัวเดียวจบจริงๆครับสำหรับตัวนี้อ๋อเดี๋ยวให้ดูเนื้อนะครับเนื้อของเขามันจะเป็นเนื้อครีมเลยครับ นี่เนื้อของเขาจะเป็นแบบครีมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็แบบค่อนข้างเข้มข้นเราว่าใช้แบบตอนกลางคืนอ่ะจะดีมากๆนะครับแต่ว่าเราเองก็ผิวมันนะครับแต่ว่าใช้ตอนเช้าได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าแค่ต้อง layer ดีๆนะครับนวดให้เขาซึมเข้าผิวก่อนที่จะลงแบบตัวต่อไปพวกกันแดดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีปัญหา นี่เรียบร้อย แล้วกลิ่นมันเป็นแบบสมุนไพรสมุนไพรอะครับเราค่อนข้างชอบแล้วมันก็แบบ calm ผิวให้เราได้แบบดีมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ถ้าเพื่อนๆชอบตัวแบบพวกซิก้าครีมนะครับลองไปดูตัวนี้นะครับเพราะว่าเราเห็นที่ Shopee ก็ขายไม่แพงมันราคาประมาณแบบสามร้อยกว่าบาทแต่ถ้าเพื่อนๆได้ไปที่ญี่ปุ่นนะครับก็ไปตุนไว้เลยนะครับตกหลอดเราไม่เกินสองร้อยบาทนะครับตัวนี้เอามาเยอะๆได้เลย เมคอัพนะครับแซงทางโค้งเหมือนกันตัวนี้นะครับเป็นรองพื้นนะครับจากโคเกนโด แบบชอบชอบมากๆวันนี้ก็ใช้อยู่นะครับโคเกนโดนะครับปีนี้ออกจากประเทศไทยไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็เลยได้ซื้อตัวอันนี้แหละมาลองใช้นะครับเพราะว่าเขาจัดโปรโมชั่นจัดเซลล์นะครับเหลือหลอดละประมาณแปดร้อยบาทเนื้อของเขานะครับมันจะเป็นเนื้อครีมเลยนะครับแล้วก็ ทาไปอ่ะเรารู้สึกว่ามันจะ matte ขึ้นนิดนึงนะครับ นี่เนื้อของเขา เนื้อของเขาจะเป็นครีมแบบนี้เลย นะครับ แต่ว่าซึม ลงไปในผิวแล้วก็ให้ผิวที่แบบสวยมากๆอ่ะ เนี่ยดูดิ เวลาเขาเซ็ตตัวแล้วนะครับ เขาก็จะมีความ matte ขึ้นนิดนึงนะครับ ถ้าใครที่เป็นผิวแห้งอ่ะ เราแนะนำนะครับว่าไม่ต้องเซตแป้ง ทาปุ๊บปล่อยไปเลยนะครับ ให้เขาเซตเองนะครับ มันก็จะได้ผิวที่แบบสวยเล่นแสงแบบนี้นะครับ ไม่ matte เกินไป ให้เซตแป้งเฉพาะจุดเอานะครับ อย่างเช่นพวกแบบ T-zone อะไรอย่างเงี้ย พวกกรอบหน้าอย่างเงี้ยไม่ต้องเซตนะครับ วันนี้เราก็ใช้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เซตแป้ง เพราะว่าเราเคยเซตแป้งไปแล้วมัน matte เกินไปนะครับ พอไม่เซตแป้งอ่ะ มันเล่นแสงแล้วก็แบบสบายผิวมากๆ ตัวนี้เราอยากให้เพื่อนๆได้ไปลองกันมากนะครับ ตัวนี้โกเกนโดนะครับ Moisture Foundation นะครับ สีที่เราซื้อมานะครับ เป็นสี ศูนย์หนึ่งสาม นะครับ จะเป็นของ Cool Shade แต่ว่ามันสีเข้มกว่าเราไปประมาณ หนึ่งถึงสอง เฉดเลย แค่มันจะทำให้ผิวเราดูหมองลงไปนิดหน่อยนะครับ มันก็จะทำให้ผิวของเราดูธรรมชาติมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น Point Makeup นะครับ ก็คือจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ชิ้น จะเป็นปัดแก้ม นะครับ เราแนะนำมากนะครับสำหรับปัดแก้มรุ่นนี้นะครับ ที ซี อี New Take สีนี้เลย เราว่าสีนี้ทุกคนใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นชมพูแบบอมม่วงนิดๆนะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้หน้าตรงผิวเราตรงเนี้ยมันดูป๊อปขึ้นมานะครับ ข้อควรระวังก็คือ ใช้เบาๆ ใช้แค่แตะนิดๆนะครับ แล้วก็ปัดเบาๆพอนะครับ ไม่งั้นน่าจะแบบอมม่วงมากๆ เออแบบสีมันค่อนข้างชัดมากๆนะครับ แต่ว่า เนื้อสัมผัสของเขาแล้วก็finishing ของเขาอะครับ มันทำให้ผิวเราเล่นแสงแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆ เหมือนเรามีผิวที่แบบ อมชมพูอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ มันไม่เหมือนเราปัด blush เท่าไหร่นะครับ ก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เป็น Best of ยี่สิบสาม ในปีนี้นะครับ Point Makeup อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราชอบมากๆเลยก็คือเป็นตระกูลลิปนะครับ ลิปที่เราให้เลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับจากละกะ จะเป็นตัว Fruity Glam Tint นะครับ อันนี้ที่เรามีนะครับจะเป็นเบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ จะเป็นชมพูแบบ cool tone เลยอะ่ะ เออแบบชมพูติดม่วงนะครับ แต่ว่าพอลงบนปากแล้วอ่ะมันดูธรรมชาติมากๆนะครับ ตัวนี้อีกสีหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับสำหรับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะครับ ก็คือสี หนึ่งสองหนึ่ง นะครับ Ash Nut เป็นสีใหม่ของเขา ดูจากในหลอดอ่ะมันน่ากลัวใช่ไหมเป็นสีน้ำตาลเทาๆนะครับ แต่ว่าพอทาลงบนปากอะ layer บางๆนะผิวปากชั้นแรกที่เราทาลงไปอ่ะ มันจะให้เป็นความเป็นแบบน้ำตาลแดงนิดๆนะครับ เหมือนเรากินโกโก้อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันแบบเข้มขึ้นอ่ะ ก็สามารถทาชั้นที่สอง layer ที่สอง layer ที่สามได้นะครับ สีมันก็จะเป็นแบบสายฝอไปเลยอ่ะ น้ำตาลแบบเข้มๆอะไรเงี้ย น้ำตาลเทา มีความแบบเท่ๆหน่อยนะครับ ก็ เป็นสองสีที่เราแนะนำนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบแบบลิปสบายปากนะครับ แล้วก็ให้ความแบบชุ่มชื่นดีนะครับ ไปลองตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจะชอบมากๆเลยนะครับ เปิดโลกของลิปไปเลยนะครับ แล้วก็สีของเขาแบบเยอะมากตอนนี้ สีของลากาแบบ โอ้โหมา cool tone warm tone neutral อะไรต่างๆนะครับ เพื่อนๆสามารถไปเลือกแบบสนุกสนานมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญราคามันไม่แพงนะครับ น้ำหอมในปีนี้นะครับ เราให้ตัวนี้เลย Chanel Allure นะครับเป็นแบบขวดสีทองนะครับตัวนี้แบบหอมมากๆหอมที่สุดตั้งแต่เราเคยใช้น้ำหอมแบบตระกูลของผู้ชายมาทุกยี่ห้อเลยเราให้ตัวนี้นะครับมันหอมแล้วแต่ว่ามันยังมีความหวานแล้วก็มีความหรูติดนิดๆอ่ะเออไปลองดมดูนะครับเราอธิบายไม่ถูกจริงๆนะครับสำหรับ Allure Chanel ตัวนี้ เพื่อนๆจะชอบตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะครับมันไม่ได้เป็นแบบผู้ชายจ๋าเออผู้หญิงที่มีความแบบ sport sport หรือว่าต้องการ feel ที่มันฉีดแล้วแบบสดชื่นอ่ะ ไปลองตัวนี้นะครับแล้วเพื่อนๆจะชอบเหมือนเรานะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ Best of ยี่สิบสาม นะครับในหมวดของ Beauty นะครับที่เราบอกเพื่อนๆไปนะครับว่ามันไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าเราคัดมาให้แบบเน้นๆแล้วนะครับว่ามันดีจริงๆสำหรับเราแล้วก็คิดว่าอยากบอกต่อเพื่อนๆนะครับว่ามันดีมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับในหมวดของแฟชั่นนะครับเราเริ่มกันที่เสื้อแล้วกันนะครับเสื้อนะครับเราแอบแบบลังเลนิดนึงนะครับแต่ว่าเราขอเอาเป็นสองอย่างเลยแล้วกันนะครับก็คือจะเป็นเสื้อยืดนะครับเป็นผ้า cotton แล้วก็เป็นเสื้อยืดที่มันเป็นผ้าเจอร์ซี่นะครับเพราะว่าแบบ ทิ้งไม่ลงจริงๆนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นี้พวกตระกูลเจอร์ซี่นะครับเสื้อยืดผ้าเจอร์ซี่นะครับเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาอะไรอย่างนี้นะครับตัวนี้เป็นของ วี เอ ซี Culture นะครับที่ drop ออกมาช่วงปลายปีนี้แหละก็ให้ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันใส่สบายแล้วก็ทำให้แบบรูปร่างเราค่อนข้างดีอ่ะเออมันแบบ มันไม่ลู่มากเกินไปนะคะมันทำให้เราไม่แบบตัวเล็กจนเกินไปอะประมาณเนี้ยทำให้เราดูแบบเออดูแบบตัวเต็มขึ้นมันแบบเก็บทรงได้ค่อนข้างดีเพราะว่าอ่า texture ของผ้าแล้วก็ cutting ของเขานะครับตัวนี้เราก็เลยแนะนำมากๆนะครับสำหรับเจอร์ซี่ทีเชิ้ตนี่ อีกตัวนึงนะครับจะเป็นเสื้อยืดนะครับก็เป็นพวกผ้า cotton อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าที่เราให้ตัวนี้นะครับมันเป็นทรง oversize แล้วก็เป็นแบบทรง boxy นะครับแถมยังยังเป็นแบบ crop ด้วยอ่ะเออก็เลยแบบต้องให้ตัวนี้จริงๆนะครับสำหรับปีนี้เราชอบ pattern ของเขามากๆนะครับก็คือจะเป็นเสื้อจาก Factory นะครับก็เป็น drop ปลายปีเหมือนกันถ้าเพื่อนๆนะครับรู้จักแบรนด์ Factory นะครับแล้วก็ได้ลองแบบผ้าเสื้อยืดของเขาอ่ะเพื่อนๆจะรู้เลยนะครับว่าเขาใช้ cotton ไม่เหมือนแบบแบรนด์อื่นเลย cotton จากของเขาอ่ะจะค่อนข้างหนาแล้วก็แบบใส่สบายมากๆทรงของเขาดีมากๆนะครับ pattern แบบ สุดๆเลยอ่ะสำหรับเสื้อยืดที่เรานึกถึงของแบรนด์ไทยอ่ะเราให้เป็น Factory เป็นอันดับหนึ่งในใจเราเลยนะครับ pattern เขาดีมากๆแล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถูกใจเรามากๆนะครับในปีนี้ตัวนี้นะครับใส่ออกมาแล้วแบบทำให้เราดูตัวแบบไหล่กว้างขึ้นด้วยก็เลยแนะนำให้เพื่อนๆไปดูนะครับสำหรับเสื้อยืดแบรนด์ Factory นะครับ กางเกงปีนี้เราก็แอบลังเลนะครับเพราะว่ามันเป็นปีของจ็อกเกอร์จริงๆแล้วก็อีกทรงหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นกางเกง work pants นะครับแต่ว่าถ้าพูดทั่วๆไปแล้วอ่ะจ็อกเกอร์มันต้องเป็นอันดับหนึ่งเนาะในปีนี้นะครับในใจเรานะครับเราให้ work pants ครับ แล้วก็ work pants นะครับเป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม นะครับตัวนี้ นี่ น่ารักมากๆอันนี้เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะครับเราใส่ไปแล้วตัวนี้แบบ pattern ดีนะครับใส่เก็บทรงช่วงต้นขาของเราได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้ขาเราดูยาวมากขึ้นเออนี่แหละกางเกง work pants นะครับที่เราแบบ ใฝ่ฝันเออนะครับอยากให้เพื่อนๆไปลองดูนะครับกางเกง work pants ที่ เอช แอนด์ เอ็ม สวยหลายตัวแล้วก็หลายคอลเลคชันมากๆนะครับ รองเท้านะครับเรารองเท้าไม่ค่อยลังเลเท่าไหร่นะครับค่อนข้างง่ายแต่ว่าตอนแรกอะแอบจะเอา ให้ตัว Balenciaga ที่เราเพิ่งซื้ออะเป็น Best of ยี่สิบสาม แต่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้ลองใส่อะมันเป็นแค่ความชอบล้วนๆนะครับก็เลยแบบโอเคอันนั้นเดี๋ยวค่อยไปดูในปีหน้านะครับว่าเขาจะติด list ไหมนะครับส่วนปีนี้นะครับที่เราได้ลองใส่แล้วก็ได้ใช้จริงๆแล้วนะครับเรายกให้ตัวนี้ นี่ นะครับ Nike Kondor One นะครับเวอร์ชันสองนะครับเป็นสีที่สองของเขาที่ทำออกมานะครับสีแรกก็คือจะเป็นตัวสีขาวล้วนนะครับแล้วก็ตัวที่สองที่เขาทำออกมาจะเป็นสีแพนด้าแบบนี้นะครับซึ่งเราให้ตัวสีแพนด้านะครับเป็น Best of ยี่สิบสาม นี้นะครับเพราะว่า pattern ของเขาแบบดีมากๆทรงของเขา ไม่เหมือนแบรนด์อื่นไม่เหมือนรองเท้าคู่อื่นเลยนะครับมีความแบบ formal ทางการแต่ว่าก็ยังมีความลูกเล่นของ streetwear add เข้าไปได้นะครับตัวนี้สามารถใส่ได้ทั้งสองอย่างเลยอ่ะอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆอยากไปแบบงานแบบทางการหน่อยนะครับก็สามารถเอาตัวลิ้นรองเท้าตัวนี้ออกได้นะครับมันก็จะเป็นเหมือนรองเท้าหนังอ่ะเออเนี่ย หรือถ้าอยากแต่งตัวแบบ street street แฟชั่นทั่วไปอะไรเงี้ยก็ใส่ตัวลิ้นรองเท้าเข้ามาก็จะได้เป็นอีกลุคหนึ่งเลยนะครับแบบโอ้โหฟังก์ชันดีมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ถามว่าใส่สบายไหมก็ไม่ได้ใส่สบายนะครับเป็นรองเท้าแฟชั่นทั่วไปนั่นเองนะครับตัวนี้มันใส่แล้วแบบแต่งตัวอะไรก็ขึ้นแต่งตัวอะไรก็สวยนะครับแค่ใส่รองเท้าคู่นี้มันทำให้เราเป็นเหมือนคนที่แต่งตัวเก่งๆเลยอะครับก็เลยแนะนำตัวนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่งบถึงก็ไปลองตามซื้อได้นะครับราคา resale ตอนนี้ไม่ได้แรงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับก็สามารถซื้อได้ง่ายมากขึ้นนะครับเราก็เลยแนะนำตัวนี้นะครับ กระเป๋าปีนี้นะครับเราใช้ตัวนี้บ่อยมากๆแล้วก็ให้ตัวนี้เป็น Best of ยี่สิบสาม เลยนะครับก็คือ Balenciaga นะครับ Le Cargo ของผู้ชายนะครับนี่จะเป็นแบบนี้จะเป็นทรงกระเป๋าแบบคล้ายๆ Messenger นะครับมันจะเป็นแบบแนวตั้งอ่ะเออนี่นะครับเห็นอย่างเงี้ยแบบแต่งตัวยากเลยต้องแต่งตัวมากๆใช่ไหมครับแต่ว่าไม่เลยแต่งง่ายมากแต่งยังไงก็แบบเข้าอ่ะยิ่งถ้าแต่งตัวแบบจัดๆอ่ะแล้วพายกระเป๋าใบเนี้ยมันยิ่งเสริมลูกของเราให้แบบแน่นขึ้นแล้วก็แรงขึ้นไปอีกนะครับแบบ คุ้มมากๆใบนี้นะครับตัวนี้เราใช้แบบสมบุกสมบันมากๆนะครับใช้แบบเอาไปใช้จริงๆอ่ะเออ ตัวนี้คุ้มค่ามากๆในการลงทุนนะครับแล้วก็ราคาตอนนี้นะครับอัพขึ้นมาสองรอบแล้วสำหรับกระเป๋าใบนี้นะครับเราโชคดีมากนะครับที่เราตัดสินใจซื้อตั้งแต่ราคาดอทแรกนะครับเราดีใจมากๆที่ได้ซื้อตัวนี้เอาไว้ให้เป็นของขวัญวันเกิดตัวเองนะครับในปีนี้ที่ผ่านมานะครับ อย่างสุดท้ายนะครับสำหรับ Best of ยี่สิบสาม ในปีนี้นะครับก็คือหมวดของเครื่องประดับในปีนี้นะครับเราหันมาใส่ใจแล้วก็ค่อนข้างอินกับเครื่องประดับมากขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับปกติเราจะใส่แต่พวกเครื่องประดับที่เป็นเครื่องเงินนะครับเพราะว่าเราอยู่ในกลุ่มของ neutral ค่อนไปทาง cool tone นะครับเวลาใส่เครื่องเงินอ่ะมันก็เลยจะขึ้นมากกว่านะครับแต่ว่าพอมาช่วงหลังๆเนี้ยช่วงปลายปีนะครับเรารู้สึกเราแบบ เราอยากใส่เครื่องทอง อยากใส่อุปกรณ์พวกแบบเครื่องประดับนะครับเป็นสีทองมากขึ้นนะครับ หลังๆมานะครับ เราก็เลยผันตัวนะครับมาใส่เครื่องประดับที่มันเป็นสีทอง เกือบจะทั้งหมดแล้วนะครับ ก็คือเริ่มต้นจากตุ้มหู พวกต่างหูอย่างเงี้ยเออนะครับแล้วก็เปลี่ยนยกเซตเลย แล้วก็ถัดมานะครับได้เป็นสร้อยสร้อยได้มาประมาณ สาม เส้นนะครับ ก็คือจะมีสร้อยที่มันเป็นกระดูกงูสร้อย Hermès แล้วก็เป็นสร้อยตัวนี้นะครับ ที่เราจะแนะนำแล้วก็ยกให้มันเป็น Best of ยี่สิบสาม ในปีนี้นะครับสร้อยตัวนี้นะครับก็คือของวอลิเชนนะครับ ใส่ดีจริง วัสดุของเขาดีมากๆเลยนะครับ เราก็เลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ นี่ กล่องของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านในก็จะได้เป็นตัวโปสเตอร์มา อย่างนี้นะครับ เราเอาให้ดูแล้วกัน สร้อยนะครับที่เราซื้อมานะครับ มันเป็นรุ่นนี้ เป็นวอลิเชน X โชปื้มนะครับ ที่มันเป็นคอลเลคชันฤดูหนาว มันจะเป็นแบบจี้น้องหมีอ่ะ เออ อย่างนี้น่ารัก ก็ตัวเส้นของสร้อยอะครับ มันจะเป็นเส้นลายโซ่ แล้วก็จะมีตัวลูกตุ้มกลมๆอะคั่นอยู่ระหว่างอย่างนี้นะครับ ทั้งเส้นเลย ประมาณนี้ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยสามารถถอดออกได้นะครับ มันเป็นจิว นี่ถอดออกได้ จิวของเขานะครับ ก็คือจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม แบบนะครับ ก็คือจะเป็นตัวคริสตัลหมี เป็นหมีคริสตัลอ่ะ เออ เป็นหมีแบบใสๆธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีเป็นจิวรูปหัวใจ รูปหัวใจแบบนี้ แล้วก็จะเป็นจิวเพชร นี่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถแบบสับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยให้มันเข้ากับชุดที่เพื่อนๆใส่ได้นะครับ เออ มันก็เป็นกิมมิคกิมมิคน่ารักของเขานะครับ ก็เลยแบบ เออ ตัดสินใจซื้อเป็นตัวสร้อยเส้นนี้มานะครับ สร้อยของวาริเชนคอลเลคชันนี้ครับ เหมือนเขาจะทำให้มันเป็นสีที่เป็นแบบ vintage gold นะครับ มันจะไม่ได้เป็นทองจ๋าเหมือนแบบที่ผ่านๆมานะครับ มันจะมีความติดมนๆ ติดแบบอมเหลืองหน่อยๆนะครับ ใส่ง่ายใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะครับ ตัวนี้ ก็เลยยกให้เขาเป็น Best of ยี่สิบสาม ในปีนี้ด้วยนะครับ ในหมวดของเครื่องประดับนะครับ ก็สำหรับ Best of ยี่สิบสาม ในปีนี้ของเรานะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ของไม่ได้เยอะเกินไป แล้วก็เป็นของที่เราคัดมาแล้วจริงๆอ่ะ เออ อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ แล้วก็รับรอง confirm ว่าดีและเพื่อนๆน่าจะชอบนะครับ ก็เลยมาทำคลิปอันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ ให้กับเพื่อนๆที่ติดตามช่องของเราได้ดูกันนะครับ ปีที่แล้วซื้อค่อนข้างเยอะนะครับ หมดเงินไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ยอมรับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ช้อปปิ้งอะไรบ้างนะครับ ก็คงไม่เหมือนเดิมคงแบบใช้เงินเก่งเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามกันดูได้นะครับ แล้วก็จะพยายามอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ใน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปีนี้เรารู้สึกว่าเราน่าจะมีพลังที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ขยันทำคลิป แล้วก็ขยันพัฒนาช่องของเราให้มันดีขึ้นมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ